ครับ มื้อนี้เฮามีเมนู ต้มปลาโด ต้มปลาโด นี่ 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 กับปลานิลน้อยสามโต มา ลงมือทำกันเลยครับผม มาที่นี่ครับ เมนูต้มปลาโด ต้มปลาโด ต้มส้มครับผม เดี๋ยวเรามาคั่ว ทุบตะไคร้ รากผักชี ทุบทุบทุบ ซอยมะเขือเขือลงไป ตัวนี้เราจะเอามารวนก่อน เพื่อให้ความคาวมันออก พอคาวเสร็จแล้วก็ตักออก ตักออกมา ตักออกมา บัดนี้เราสิมาใส่ข้าวก่อน ใส่ข้าวไว้กินกับต้มปลาของเรา ได้ที่แล้ว ยัดเข้าไปในกระติบ พอน้ำเดือดได้ที่ เอาเกลือลง เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้ นำลงไป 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 เทเลย จวด ทางนี้ก็จะเฮ็ดอิหยัง ใส่ผสม ใส่ผสม เอ้ย ใส่ไป ใส่ไป ได้ที่แล้วบัดนี้ พอมันเดือด เราก็เอาปลาที่เราลวกไว้ ใส่ลงไป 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 ซิมครับบัดนี้ แซ่บ ได้ที่แล้วบัดนี้ เอาผักลง ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย นำลงไป ลดไฟ ลดไฟมา ลดไฟมา บาดนี้ คน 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 คนให้เข้ากัน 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 บาดนี้ ชิมอีกเทื่อนึง ได้ที่ แซ่บ